ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรุงเทพมหานครย้ำผู้อำนวยการเขตเข้มงวดตรวจร้านอาหารฝ่าฝืนสั่งปิด 14 วันลดด่านคัดกรองจาก 14 จุดเหลือ 8 จุด พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 กรุงเทพมหานครเปิดเผยมติในที่ประชุมว่าได้กำชับให้สำนักงานเขตติดตามมาตรการตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครกำหนดและให้ปฏิบัติตามอย่างเข้มงวด 100% เช่นมาตรการเกี่ยวกับร้านจำหน่ายอาหารทั้งการกำหนดเวลาให้ซื้อและนำกลับไปทานนอกร้านห้ามรับประทานสุราในร้านการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลหากพบร้านใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามให้ผู้อำนวยการเขตสั่งปิดบริการเป็นเวลา 14 วันนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือถึงการจัดตั้งด่านคัดกรองโควิด -19 ทั้ง 14 จุดเพื่อความสะดวกของประชาชนจึงเห็นควรลดด่านคงเหลือรวมทั้งสิ้น 8 จุดและขอให้เจ้าหน้าที่ประจำด่านเข้มงวดการตรวจยานพาหนะโดยใช้ระบบ BKK โควิด -19 แทนการบันทึกด้วยมือ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยมาตรการเยียวยานายจ้างลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ระลอกใหม่ลดเงินส่งประกันสังคมชดเชยว่างงานจากการถูกสั่งปิดกิจการ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า กระทรวงได้กำหนดมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่โดยปรับลดเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและฝ่ายผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เหลือร้อยละ 3 และผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ลดเหลือ 278 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2564 เพื่อช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนที่ยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของนายจ้างและผู้ประกันตนในการจ่ายเงินสมทบลดลงรวมจำนวน 5,660 ล้านบาท มาตรการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ จนรัฐได้มีคำสั่งให้ปิดสถานที่ ซึ่งเป็นสถานประกอบกิจการหลายประเภท ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการประกอบกิจการที่ถูกสั่งปิดกิจการชั่วคราว ซึ่งในการนี้กระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคมได้ออกกฎกระทรวง การได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัย มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2563 ลูกจ้างผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวัน โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่มีการกักตัว หรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หรือมีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณีแต่รวมกันไม่เกิน 90 วัน โดยลูกจ้างผู้ประกันตนมีหน้าที่กรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน แล้วนำส่งให้นายจ้างดำเนินการยื่นขอรับสิทธิ์ว่างงานในระบบ e-service บนเว็บไซต์ www.sso.go.th รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามทร.ล้านนาเข้ารับเหรียญรางวัลเรียนดีประจำปี 2563
นางสาวชัญญนุช สุทนะ นักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม ชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เข้ารับเหรียญรางวัลเรียนดีประจำปี 2563 จากนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ผู้แทนพระองค์ โดยได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2563 โดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อวันอังคารที่ 22 ธันวาคม 2563 ณ ศาลาสหทัยสมาคม พระบรมมหาราชวัง นางสาวชัญญนุชเปิดเผยว่า รู้สึกดีใจ ภาคภูมิใจมาก ที่ได้รับเหรียญรางวัลเรียนดี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ การตั้งใจเรียนรู้ศึกษามาตลอดระยะเวลา 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัย เป็นช่วงเวลาที่ได้ลงมือฝึกปฏิบัติและเรียนรู้ทฤษฎีไปพร้อมๆกัน และในอนาคตก็จะนำทักษะความรู้เหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และจะเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป เหรียญรางวัลเรียนดีของกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์จะพิจารณาให้แก่นิสิตนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ของสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศที่มีผลการเรียนดีโดยจะพิจารณาปีละ1ครั้งธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
คลังเผยยอดรวมใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส 1 และ 2 อยู่ที่ 5.3 หมื่นล้านบาท กรุงเทพมหานครมากที่สุด นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตามที่โครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 ได้เปิดให้ประชาชนได้เริ่มใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 นั้นจากข้อมูลณวันที่ 3 มกราคม 2564 มีผู้ใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่ง และโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 แล้วจำนวน 12,050,115 คน โดยเป็นการใช้จ่ายของกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์เดิมจำนวน 9,536,644 คน ใช้จ่ายสะสม 52,358.3 ล้านบาท และผู้ได้รับสิทธิ์ใหม่จำนวน 2,513,471 คน ใช้จ่ายสะสม 1,073.6 ล้านบาท รวมยอดการใช้จ่ายสะสม 53,431.9 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนใช้จ่าย 27,353.4 ล้านบาท และภาครัฐร่วมจ่ายอีก 26,078.5 ล้านบาท โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ กรุงเทพมหานคร สงขลา ชลบุรี เชียงใหม่ และนครศรีธรรมราชตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 1.1 ล้านร้านค้า โดยผู้ประกอบการร้านค้าที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงสาธารณสุขเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณกว่า 1,100 ล้านบาทจัดหาซื้อวัคซีนโควิด -19 การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขโดยจะมีการเสนอมติที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือศบค ในการขยายเวลาประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินออกไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 จากเดิมจะครบกำหนดในวันที่ 15 มกราคมนี้เพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอขออนุมัติงบประมาณ 1,170 ล้านบาทในการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 จำนวน 2 ล้านโดสจากผู้ผลิตในราคา 17 ดอลลาร์ต่อโดสนอกจากนี้ต้องจับตาดูว่าที่ประชุมในวันนี้จะมีการเสนอให้ยกเว้นภาษีให้กับผู้ได้รับเงินจากโครงการคนละครึ่งจำนวน 3,500 บาทและโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือไม่หลังจากเมื่อวานนี้โฆษกกรมสรรพากรได้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวกรณีประชาชนที่ได้รับเงินจาก2โครงการดังกล่าวให้ถือเป็นรายได้ที่ต้องนำไปเสียภาษีโดยขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกจะมีการร่างกฎกระทรวงเพื่อยกเว้นภาษีเสนอคณะรัฐมนตรีรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สหภาพขสมก.ชี้แจงการลดเที่ยววิ่งรถขสมก.เน้นใช้รถร้อนแทนรถปรับอากาศรอดูจำนวนประชาชนทำงานที่บ้าน นายบุญมาปังมาประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ชี้แจงประเด็นขสมก.ลดจำนวนรถโดยสารในกรุงเทพมหานครปริมณฑลเหลือ60%ของจำนวนเที่ยววิ่งปกติว่าการลดเที่ยววิ่งดังกล่าวเพราะไม่ต้องการนำรถปรับอากาศหรือปอ.ออกไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารเนื่องจากเป็นความเสี่ยงสูงต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทั้งกับประชาชนและพนักงานขสมก.เองรวมถึงสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนทำงานที่บ้านหรือ Work from Home ทำให้ทั้งผู้บริหารและสหภาพแรงงานขสมก.เห็นตรงกันโดยตัดสินใจนำรถไม่ปรับอากาศหรือรถร้อนสีครีมแดงออกมาวิ่งเต็มจำนวนเท่าที่มีอยู่เพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชนและมีความเสี่ยงกับโรคระบาดน้อยกว่ารถปรับอากาศนอกจากนี้ขสมก.ยังพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบนรถเมล์ทุกคันบ่อยครั้งโดยทำมาแล้วล่วงหน้าระยะหนึ่งก่อนจะมีข่าวสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดระลอกล่าสุดแม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่ต้องทำเพื่อความปลอดภัย ส่วนที่ประชาชนกังวลว่าการที่รถเมล์ลดจำนวนลงจะทำให้เกิดความแออัดบนรถมากขึ้นซึ่งขัดกับหลักการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อลดความเสี่ยงโรคระบาดนั้นขสมก.ได้แบ่งช่วงเวลาจัดรถวิ่งไว้ตามความเร่งด่วนในการใช้บริการโดยช่วงเช้าจะเป็นการจัดเที่ยวรถวิ่งตามปกติและมีรถปรับอากาศเสริมเข้าไปด้วยจากนั้นช่วงกลางวันจะเป็นรถครีมแดงและช่วงเย็นในเวลาที่เลิกงานจะเสริมรถปรับอากาศเข้าไปเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดทั้งนี้ขสมก.ต้องประเมินจำนวนผู้โดยสารกันแบบวันต่อวันรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสปท.สรุปอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 พร้อมประสานจังหวัดถอดบทเรียนกำชับดำเนินการสร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2564 หรือสปท.สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ช่วง 7 วันของการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 เกิดอุบัติเหตุรวม 3,333 ครั้งผู้เสียชีวิต 392 ราย ผู้บาดเจ็บ 3,326 คน จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตตายเป็นศูนย์มี 7 จังหวัด ได้แก่นครนายก นราธิวาส น่าน แม่ฮ่องสอน ระนอง อำนาจเจริญ และอุตรดิตถ์ จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่ 115 ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่เชียงราย 18 ราย จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่ 117 คนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่การขับรถเร็วร้อยละ 33.60 ดื่มแล้วขับร้อยละ 33.06 พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงสุดได้แก่การไม่สวมหมวกนิรภัยร้อยละ 59.33 ดื่มแล้วขับร้อยละ 25.09 ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละ 82.54 รถปิกอัพร้อยละ 6.19 ส่วนใหญ่เกิดบนเส้นทางตรงร้อยละ 65.77 ถนนกรมทางหลวงร้อยละ 87.80 ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ช่วงเวลา 16:01 น.ถึง 20 น.ร้อยละ 27.45 ทั้งนี้สปท.ได้ประสานจังหวัดบูรณาการสร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องโดยกำชับจังหวัดถอดบทเรียนและวิเคราะห์ข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนเพื่อนำไปสู่การกำหนดมาตรการและแนวทางที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในแต่ละพื้นที่พร้อมบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดรวมถึงประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนนเพื่อร่วมกันสร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืนต่อไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเผยคนไทยก่อหนี้ครัวเรือนเพิ่มสูงสุดในรอบ 18 ปีอาจถึง 91% หาก GDP ปีนี้เติบโตต่ำระบุคนรายได้น้อยไม่ถึง 5,000 บาทต่อเดือนมีภาระหนี้สูง 84% ต่อรายได้ นางสาวกาญจนาโชคไพศาลศิลป์ผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดเปิดเผยว่าจากข้อมูลเงินให้กู้ยืมแก่ภาคครัวเรือนหนี้ครัวเรือนในไตรมาส 3 ปี 2563 ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.พบว่าหนี้ครัวเรือนไทยทำสถิติสูงสุดในรอบ 18 ปีครั้งใหม่ที่ 86.6% ต่อ GDP เนื่องจากคนไทยก่อหนี้เพิ่มโดยเฉพาะสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์และบัตรเครดิตโดยคาดว่าอาจเพิ่มขึ้นมาที่ 91% ต่อ GDP หรืออาจสูงกว่านั้นในปีนี้หากเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มากกว่าที่ประเมินและทำให้ GDP ในปี 2564 เติบโตน้อยกว่า 2.6% สำหรับการก่อหนี้ก้อนใหม่ในภาคครัวเรือนไตรมาสที่ 3 ปี 2563 โดยเฉพาะหนี้เพื่อที่อยู่อาศัยซึ่งสินเชื่อบ้านปล่อยใหม่เพิ่มขึ้น 1.6 แสนล้านบาทคิดเป็น 88% ของการเพิ่มขึ้นของยอดคงค้างหนี้ครัวเรือนซึ่งในไตรมาส 3 หนี้ครัวเรือนมียอดคงค้างเพิ่มขึ้น 1.82 แสนล้านบาทมาอยู่ที่ 13.77 ล้านล้านบาทและยังมีสัญญาณการก่อหนี้ในส่วนอื่นๆทั้งหนี้ก้อนใหญ่เช่นหนี้เพื่อการประกอบอาชีพหนี้เช่าซื้อรถยนต์และหนี้เพื่ออุปโภคบริโภคเช่นบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่กลับมาเร่งสูงขึ้นในไตรมาสที่ 3 อีกครั้งหากวิเคราะห์ความเปราะบางในครัวเรือนเพิ่มเติมพบว่าภาระหนี้ต่อรายได้หรือ DSR โดยเฉลี่ยของครัวเรือนทั้งประเทศอยู่ที่ 10% แต่ครัวเรือนในกลุ่มรายได้น้อยหรือมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 10,000 บาทต่อเดือนกลับมีภาระหนี้ต่อรายได้อยู่ในระดับสูงและสูงกว่าค่าเฉลี่ยภาระหนี้ต่อรายได้ของครัวเรือนทั้งประเทศหลายเท่าโดยเฉพาะครัวเรือนในกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า 5,000 บาทต่อเดือนมีภาระหนี้ต่อรายได้สูงถึง 84% ขณะที่ครัวเรือนในกลุ่มที่มีรายได้ระหว่าง 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนมีภาระหนี้ต่อรายได้ 40% สะท้อนสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างตึงตัวมีความอ่อนไหวต่อปัญหาเศรษฐกิจและวิกฤตโควิด -19 ในปี 2563 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสธ.ชี้แจงแนวทางปฏิบัติตัวสำหรับประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 28 จังหวัด นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หรือสบค.ได้มีประกาศยกระดับให้พื้นที่ 28 จังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดได้แก่ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชุมพร ชลบุรี ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ราชบุรี ระนอง ระยอง ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี สระแก้ว สระบุรี และอ่างทอง โดยพื้นที่ดังกล่าวมีการดำเนินมาตรการควบคุมสูงสุดเช่น ห้ามใช้อาคารหรือสถานที่ของโรงเรียน และสถาบันการศึกษาทุกประเภทที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ดังกล่าว เพื่อจัดการเรียนการสอน การสอบหรือการฝึกอบรม การปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรค อาทิ ผับ บาร์คาราโอเกะ สำหรับร้านอาหาร หรือสถานที่ที่จำหน่ายสุรา ห้ามการบริโภคสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านผู้ว่าราชการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมาย เพื่อกำหนดมาตรการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในพื้นที่ รวมถึงการตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัด เพื่อควบคุมและลดการติดเชื้อโควิด -19 สำหรับแนวทางการปฏิบัติสำหรับประชาชน ขอความร่วมมือหยุดอยู่บ้านหรือ work from home สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยให้ได้ 100% รับประทานอาหารคนเดียว หรือรับประทานเฉพาะในครอบครัวงดไปสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูง หรือทำกิจกรรมรวมตัวในที่สาธารณะ สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคปอดต่างๆโรคเบาหวานโรคที่มีภูมิคุ้มกันต่ำโรคอ้วนหรือผู้ที่มีอายุมากกว่า60ปีขอให้อยู่บ้านหากมีผู้มาเยี่ยมให้สวมหน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่างหากมีอาการผิดปกติให้รีบแจ้งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.หรือโรงพยาบาลในพื้นที่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งกรมการขนส่งทางบกประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่อนผันการจับใบขับขี่หมดอายุช่วงโควิด -19 ระบาด นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าได้ให้นโยบายกับกรมการขนส่งทางบกประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอผ่อนผันการใช้กฎระเบียบข้อบังคับคำสั่งจากการที่ใบอนุญาตขับรถหมดอายุเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนซึ่งนายจีรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการขอผ่อนผันการใช้กฎระเบียบดังกล่าวไปจนถึง 31 มีนาคม 2564 เนื่องจากกรมการขนส่งทางบกงดให้บริการด้านใบขับขี่เป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 เพื่อให้สิทธิ์กับผู้รับผลกระทบในสถานการณ์ดังกล่าว หอการค้าสมุทรสาครห่วงเศรษฐกิจทรุดตัวหลังโควิด -19 รอบใหม่ยังควบคุมไม่อยู่ นายชาทิพย์ตั้งกุลไพศาลรองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครเปิดเผยว่า หอการค้าจังหวัดสมุทรสาครได้ประเมินตัวเลขความเสียหายจากการระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ที่เกิดกับธุรกิจในทุกภาคส่วนของจังหวัดสมุทรสาครช่วงก่อนปีใหม่ไม่น้อยกว่า 16,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยกว่า 1,100 ล้านบาทต่อวันแต่หลังจากปีใหม่สถานการณ์ทั่วประเทศยังคงรุนแรงอีกทั้งยังมีแนวโน้มพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสาครเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวหรืออาจมากกว่านั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 2,200 ล้านบาทต่อวันและจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมความน่าเชื่อถือของสินค้าไทยในสายตาลูกค้าต่างประเทศ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ขอเชิญร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการดำเนินกิจกรรมบนระบบเครือข่ายสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษาครั้งที่ 42
ด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้ดำเนินโครงการเครือข่ายสารสนเทศ เพื่อพัฒนาการศึกษา Inter University Network UNINET ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายความเร็วสูงระหว่างสถาบันอุดมศึกษา โดยกระจายโอกาสทางการศึกษาไปสู่ภูมิภาค และดำเนินกิจกรรมทางการศึกษา ทางด้านการเรียนการสอน e-learning แลกเปลี่ยนข้อมูลและการวิจัยร่วมกัน เพื่อเป็นการกำหนดแนวทางในการดำเนินกิจกรรมบนระบบเครือข่าย การศึกษา วิจัย การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศบนเครือข่าย รวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้โดยผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบเครือข่ายระหว่างกลุ่มสมาชิก ให้สมาชิกได้รับทราบข้อมูล การถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญ ด้านเทคโนโลยีเครือข่าย ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ในปีนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน จึงขอเชิญชวน ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการดำเนินกิจกรรมบนระบบเครือข่ายสารสนเทศ เพื่อพัฒนาการศึกษาครั้งที่ 42 วันกล้า ระหว่างวันที่ 20-22 มกราคม 2564 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ โทร 02 441 6000 ต่อ 2239 ถึง 2241 สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
กรมสรรพากรยืนยันไม่เก็บภาษีโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นางสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีกลุ่มธุรกิจพลังงานในฐานะโฆษกกรมสรรพากรเปิดเผยว่า ตามที่มีสื่อมวลชนรายงานข่าวว่าประชาชนที่ได้รับเงินจากโครงการคนละครึ่งจำนวน 3,000 บาทในปี 2563 และโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ได้รับส่วนลดค่าที่พักโรงแรมและคูปองอาหารให้ถือเป็นรายได้ที่ต้องนำไปรวมคำนวณเสียภาษีเงินได้นั้นยืนยันว่าคณะรัฐมนตรีและกระทรวงการคลังเห็นชอบให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับประชาชนที่ได้รับเงินจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยให้กรมสรรพากรยกร่างกฎหมายเสนอต่อไปแต่เนื่องจากมีการขยายมาตรการหลายครั้งจึงต้องประมวลมาตรการทั้งหมดเพื่อร่างกฎหมายเสนอกระทรวงการคลังและคณะรัฐมนตรีในคราเดียวกันโดยจะมีการยกเว้นภาษีสำหรับเงินที่ได้รับในปีภาษี 2563 ซึ่งต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีในปี 2564 และเงินได้ที่ได้รับในปีภาษี 2564 ซึ่งต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีในปี 2565 ด้วย รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี